อัปเดตข่าวลิซ่า X เซลีนเอาอยู่ทุกลุคกรีดตานั้นเฮดิสลิเมนเท่านั้น เจอเต้าลิซ่านัดช้อปปิ้งนานะทไว้มาฟังกันค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ช่องสไตล์ NEWS ของเราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันหน่อยค่ะสดๆร้อนๆนะคะในช่วงหัวค่ำเวลาไทยของเราค่ะ ก็มีแฟนๆเจอตัวน้องลิซ่านะคะ ไปช้อปปิ้งกับสาวต่างวงค่ะ ก็ไปกับสาวสวยนะคะ นั่นก็คือนานะแห่งทไวนะคะ แก๊ง 97 ลายกับความสวยออร่าพุ่งนะคะ หลังจากที่น้องลิซ่ามาถึงเกาหลีใต้ปุ๊บ ก็เจอน้องลิซ่าที่ห้างสรรพสินค้านะคะ เจอสองสาวมาเลือกซื้อของซื้อเสื้อผ้าค่ะ ซึ่งในเจอที่เกาหลีใต้นะคะ แน่นอนว่ากับลุคหน้าสดหน้าใจจะไปไหนนะคะ กับความรอยยิ้มหวานน่ารักนานะก็สวยออร่าพุ่งนะคะ ไปช้อปปิ้งด้วยกัน2คนค่ะ แฟนๆเห็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใจฟูขึ้น 200% แต่ก่อนหน้านี้เดอะแก๊ง97 ลายนะคะ ก็เคยเจอกันแล้วค่ะ ที่มีมินนี่ มีลิซ่า มีนานะ แล้วก็มีจีฮโยนะคะ ที่ปล่อยเซตนัดเจอกันค่ะ แฟนๆก็ถ่ายรูปมาได้นะคะ นี่เป็นแมวใครค่ะ ถ่ายหมดไม่สนใคร น้องลิซ่าเจอเจ้าแมวเหมียวนะคะ ที่อยู่นอกอาคารค่ะน้องลิซ่านะคะ ก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปภาพเจ้าแมวเหมียวนะคะ ที่มีสีดำนี้ไว้กับความทาสแมว 200% และสุดท้ายนะคะ เรามาต่อกับเรื่องนี้ค่ะ ทางแบรนด์หรูหราซีลีนนะคะ ปล่อยเสร็จรูปภาพยิง ad ขายของแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะคะ ทางซีลีนเป็นการโปรโมทยิง ad ขายของในเกาหลีใต้ค่ะ ก็คือลงรูปลิซ่านะคะ เป็นภาพถ่ายและ create นะคะ จะแต่งโดยเฮดิซิลิเมน กับความบล็อกตากรีดตาเอยเส้นใหญ่คมเข้ม จะเน้นไปทางบล็อกตานะคะ เอาให้เข้มคมกริบนะคะ ยาวสวยแล้วก็มีผมที่ยาวสลวยมีหน้าม้ากับคอลเลกชันเสื้อกระโปรงกระเป๋านะคะ แฟนๆนี้ต่างก็ออกมาทวิตแฮชแท็กลิซ่า X เซลีนนะคะ ก็ออกมาชื่นชมถึงลุคใหม่ๆของน้องกับความสวยออร่าพุ่งออร่านางแบบอินเตอร์ 200% คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ